สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Sneak Run TS ครับ เราจะมารีวิวรองเท้าวิ่ง เป็นรองเท้าที่มีแผ่นคาร์บอนที่ทุกคนมองข้ามมากๆเลยนะครับ เป็น Yonex นะฮะตัวนี้ SSR 100 นะครับ ตัวนี้สีใหม่นะ คือเรารีวิวสีฟ้าไปละ เรามารีวิวสีใหม่กัน แผ่นคู่มือให้มาแบบ อันใหญ่มาก <laughs> ใหญ่มากๆนี่ตัวรองเท้า ตัวนี้มีของผู้หญิงกับของผู้ชายด้วยนะ มีสองแบบนะครับ สีผู้ชายเขาจะสีเข้มหน่อยนะครับ นี่มารีวิวกันนะครับ สีนี้เป็นสี navy นะครับ navy แล้วก็สีแดงนะครับมันแดงอมส้มๆหน่อยนะ มันไม่ได้แดงจ๋านะครับ จริงๆรองเท้าแบรนด์เนี้ยเขามีแผ่นคาร์บอนมานานละ นะครับ มันนานมาก แต่ว่าเขาแบบไม่ใช่แบบแบรนด์ คือแบรนด์ตลาดนะครับ แบรนด์ไม่ใช่แบรนด์ตลาด นะซึ่งนักกีฬาใส่กันเยอะแยะอะไรเงี้ยนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะใส่กันในประเทศแล้วนะ <laughs> นะครับ นี่เขาเขียนไว้เลยนะครับ full carbon นะครับ full carbon นะ โชว์แผ่นคาร์บอนนะครับ แผ่นคาร์บอนเต็มนะ แล้วราคาแบบ ประมาณ 5-6 พันน่ะประมาณเนี้ยนะครับ นะฮะ running shoe นะครับ ตัวนี้ก็จะมี SSR 100 SSR 200 นะครับ ที่มีแผ่นคาร์บอนนะครับ เรามาว่าด้วยเรื่องตัวรองเท้ากันรองเท้าเป็นผ้าไนลอนคล้ายๆกับตัว Pegasus Turbo นะครับ Pegasus Turbo ของ Nike นะ คล้ายๆกันแล้วก็จะมี ผ้าตะข่ายด้านในนะครับ ออกลายออกก่อนนะครับ ชุบโอ้โหไส้ยาวมาก นะนี่ ตัวลิ้นรองเท้าจะเป็น slip-on นะครับ จะไม่แยกนะครับ จะเป็น power cushion นะครับ ตรงนี้ก็จะมีแถบผ้าล็อกด้านในนะครับ แผ่นคาร์บอนแล้วก็ยังมี ตัวโฟมเป็น power cushion plus ด้วยนะ power cushion plus เนี่ยมันเด้งขึ้น 26% นุ่มขึ้นอะไรนี่แหละเนี่ย ตามที่เราขึ้นเลย <laughs> นะครับจำไม่ได้เหมือนกัน มันเยอะนะมันเยอะ นะดอกยาง นะฮะ เดี๋ยวผมจะชั่งน้ำหนักให้ดูนะว่าหนักเท่าไหร่นะครับ จริงๆแบรนด์ หลายแบรนด์นะที่ทุกคนมองข้ามแต่ว่า รองเท้าเขาดีมากนะ เช่นเนี่ย full carbon เนี่ยมีใครพอรู้ไหมไม่มี นะ <laughs> ครับจะมีลูกค้าเฉพาะกลุ่มนะครับแล้วก็ คือที่มันเป็นเฉพาะกลุ่มคือ ไม่ค่อยเห็นนักกีฬาใส่กันเยอะนะครับนักกีฬาสปอนเซอร์นะใส่กันเยอะนะครับ เนี่ยเราจะชั่งน้ำหนักให้ดูนะฮะ ตัวนี้ไซส์26 เซนนะครับ26 เซน น้ำหนักอยู่ที่268 กรัมนะครับ ถือว่าไม่ได้หนักอะไรเลยนะครับสำหรับไซส์นี้ แต่ถามว่ามัน racing เหมือนกับ พวก Tarter Japan อะไรไหมไม่นะครับ มันจะออกแนวประมาณ อะไรอะ Zoom Fly 3นะครับแล้วก็ ถ้าเทียบกันก็ประมาณ Hoka นะครับประมาณ Hoka นะครับ แต่ว่าทรงเขาจะไม่โค้งเท่า Hoka นะครับ ประมาณเดียวกันแต่ว่า Hoka จะเบากว่านิดๆนะครับเบากว่านิดๆนิดเดียวจริงๆไม่เยอะนะครับ ก็เด้งดีวิ่งดีนะครับก็ใครสนใจ inbox กันเข้ามาได้ครับที่ร้าน Sneak Run TH นะครับวันนี้ขอจบการรีวิวนะครับ Yonex Powercushion HSR 100 นะครับ Full Carbon นะตัวนี้นะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ